สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 17 ถึง 23 มกราคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องของความปรารถนานะคะ พลังของความมุ่งมั่นนะคะ มีธาตุไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทำให้ชาวพิจิกพร้อมที่จะเหน็ดเหนื่อยอย่างเต็มที่นะคะ บางรายอาจจะทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือว่าทำงานหนักเกินกำลังนะคะอาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ก็จะเด่นเป็นจุดเติบโตที่สูงสุดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายหรือแบกรับภาระอย่างเต็มที่นะคะ ถ้าคุณมีความสุขนะคะ ก็จะทำงานได้ดีสร้างผลงานได้มั่นมากขึ้นนะคะ ส่วนท่านที่ต้องรับภาระหรือรับผิดชอบครอบครัวดูแลลูกน้องบริวารต่างๆนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่ทำงานประจำหรืออยากมองหางานใหม่นะคะ ก็มีเกณฑ์โยกย้าย มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้พบเจองานใหม่ที่ถูกใจที่ดีขึ้นนะคะ ใช้เรื่องของความมานะอดทนนะคะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามองหาอาชีพเสริมนะคะ ก็จะเสริมเรื่องของอาชีพการงานได้ดีนะคะ การเงินสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ารับเข้ามามากก็มีรายจ่ายที่รออยู่เยอะเช่นกัน ท่านต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องของครอบครัวลูกน้องบริวารต่างๆ การลงทุนไปก่อนแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็รอเวลาสร้างผลกำไรกลับมาในภายหลังนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ บางรายระวังเรื่องยกของหนัก เรื่องของกระดูกและข้อต่างๆ หรือว่าการพักผ่อนน้อย เพราะว่าทำงานหนักเป็นต้นนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเกณฑ์พบรักนะคะ พบรักจากการทำงาน หรือว่าคนที่ทำงานเก่ง คนที่จะช่วยเสริม หรือว่าถูกชะตากันในสายงานอาชีพเดียวกัน ช่วยเสริมชีวิต ช่วยเสริมอาชีพนะคะ ก็ลองเปิดใจดู ท่านที่มีคู่แล้วมีความโรแมนติกเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็ช่วยกันแบ่งเบาภาระได้ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นรักที่มั่นคงลงตัวสำหรับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ